สวัสดีครับ จอห์นนี่โคลัสเองนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศลาวที่กรุงเวียงจันทร์นะครับ เพื่อไปที่คลินิกดรจอห์นนี่นะครับ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของตาและ anti aging สำหรับใครที่มีความสนใจในเรื่องของความสวยความงาม ก็สามารถมาที่คลินิกนี้ได้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทางดรจอห์นนี่คลินิกนะครับที่ได้ดูแลพวกผมเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายตาและการเติมวิตามินให้กับร่างกายนะครับ
สบายดีครับ
สบายดีเด้อ
สบายดี
ตอนนี้อยู่ที่สปปลาวณกรุงเวียงจันทร์นะครับ ที่
ด็อกเตอร์จอห์นนี่คลินิก
ดรจอห์นนี่คลินิ กคลินิกของดรจอห์นนี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
เยอะมากครับ
อ่ะ
เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ผิดหวังถ้าคุณก้าวเข้ามาเนี่ยแทบจะว่าครบทุกอย่างนะครับผมโดยเฉพาะเราจะมีความเชี่ยวชาญด้านตาครับผมก็คือตรวจสุขภาพตานะครับอ่าตัดแว่นตานะครับและโดยเฉพาะเราอ่าสามารถทำเรื่องของตาสองชั้นทำตาเหล่ตาเขได้
ครับ เปลี่ยนจากตาเหล่ให้กลายเป็นตาปกติ
ใช่ครับ นอกจากตาแล้วเราก็จะมีเรื่องของไตเทียมครับ เราจะมีห้องฟอกไตเทียมนะครับ ด้านด้านข้างๆเราเนี่ยครับ อีกห้องหนึ่งครับ ก็คือเป็น
โอ้ยห้องหนึ่ง
ไตเทียมก็คือเป็นการฟอกเลือดครับผม
ล็อกข้าง
และอย่างหนึ่งเราก็จะมีเรื่องของอ่า anti aging รู้จักศาสตร์นี้ไหมครับ
anti
ๆเวชศาสตร์ชะลอวัย
ใช่แล้วครับ
ไม่อยากแก่ครับผม
ใช่เดี๋ยวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราทำก็คือวัคซีน
ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน
วัคซีนใช่ครับใช่ครับเรื่องของตรวจเลือด
ตรวจเลือด
ใช่
อืม
สุดท้ายก็คือเรื่องของความงาม
โอ้โห
ความงาม
โบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมได้ครับ
ความงาม ความงาม ความหล่อ
ใช่ครับ
โอ้ แบบผมเนี่ย สามารถหล่อกว่านี้ได้ไหมครับ
เฮ้ย
คุณหล่อที่สุดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวให้อายุเยอะก่อนเดี๋ยวค่อยเวชศาสตร์ชะลอวัยฮะ
เออ ใช่
ไม่ต้องอายุเยอะก็ได้ครับ
ครับ
เพราะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเจอสภาพแวดล้อมที่มลพิษค่อนข้างเยอะนะครับสารตกค้างในร่างกายค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่า อ่า
อย่างเช่นอ่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
โลหะหนักนะผัดกระทะอะไรงี้กินเข้าไป
โลหะหนัก ใช่ก็ก็มีส่วนนะครับ
โอ้โห
หรือว่าบางทีเรามีความเครียดเยอะๆนะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะอ่าเอาศาสตร์ตัวนี้มาช่วยได้
อ่า ครับ
นะครับ แม้กระทั่งเรื่องของอ่าขับสารพิษออกจากร่างกายพวกอ่าสารพิษจากตับอะไรเงี้ย หรือว่า
ถ้าเราขับออกแล้วจะเป็นยังไงครับคุณหมอ
อ่ะจะรู้สึกสดชื่นขึ้น
สดชื่นนะ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยกันรายละเอียด detail ในพรุ่งนี้ว่าใน
ได้ครับ
อ่าเวชศาสตร์ชะลอวัยของเราเนี่ยมีทำอะไรบ้าง ไม่ใช่หมอทำนะ ก็จะมีหมอผู้เชี่ยวชาญด้าน anti aging เฉพาะนะครับที่ที่จะมาทำด้านนี้นะครับผม
อ่า ครับ ครับ
โอ้เยอะก็คือทุกวัยเหรอครับ ส่วนใหญ่ที่ที่มาทำสามารถทำได้ทุกวัยเลยไหมครับ
อ่าทุกทุกสามารถทำได้ทุกวัยนะครับผมใช่ครับ
ทุกวัยเลยเนาะ
เพราะว่าปัญหาสุขภาพเนี่ยไม่ใช่แค่คนแก่นะครับพฤติกรรมพฤติกรรมการอยู่ของเราเนี่ยนะครับในการกินในการใช้ชีวิตนะครับผมก็มีส่วนเด็กๆ ยี่สิบเจ็ด ปีสามารถเป็นไตได้นะครับนี่น่าตกใจ
อ๋อ
อย่างอย่าง
มาก
โอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ผมเนี่ย
ใช่
ฮะ
อ่ะหมอหมอสามารถหมอสามารถดูผมแล้วรู้รู้เลยไหมครับว่าดีไม่ดี
ครับก็คือ อ่า โดยรวมเนี่ยดูพอคร่าวๆได้ แต่ที่สำคัญเราต้องเราต้องอ่าเราอยากให้แม่นยำเนี่ยเราต้องตรวจ
อ่า
ต้องตรวจ
ใช่ครับ
ใครอยากรู้ว่าดีไม่ดีก็มาตรวจนะครับ
ครับผม ใช่ครับบางทีคนผอมๆเนี่ยไขมันเยอะมาก
ตรวจ
อ่า
ก็มี ใช่ มันบอกไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ครับผม
ครับคุณหมอ
แล้วก็เพิ่งจะบอกว่าตกใจมากเด็กอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมาฟอกไต
โอ้โห
ใช่ครับ นั่นก็หมายความว่าพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตเนี่ยมันมันผิดเพี้ยนไปณปัจจุบัน
เยอะ อืม
ครับผม
ปกติเนี่ยผมก็จะชอบกินแบบอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ส่วนใหญ่เขาก็ถามว่าเออพี่จอร์จกินอะไรบ้าง
อืม
ข้าวผัดกะเพรา
ครับ
ข้าวผัดกะเพราวนอยู่แค่นี้กะเพราทะเลข้าวผัดทะเลวนอยู่แค่นี้จริงๆ
กินง่ายมากครับท่านผู้ชม
ใช่กินกินกินง่ายมากครับ
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
ซึ่งหมอคิดว่าอาหารตามสั่งพวกนี้มีผลต่อสุขภาพไหมครับ
มีครับ
มี
ก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่มา
เอาแล้ว
นำมาทำด้วยครับผมอ่า
เอาแล้ว
ใช่ครับครับผม
อาหารที่ทำให้เราป่วยนะ
ก็คือ
อืม
อุ้ย
อืม
ผมอยากรู้แล้ว ผมเริ่มเป็นห่วงแล้วล่ะผมเริ่มกังวลแล้วล่ะ
<laughs>
ดีไม่ดี
โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลองตรวจสายตาดูก่อนนะครับเดี๋ยวเรา
ใช่
ลาท่านผู้ชมจังหวะนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปตรวจสายตาก่อนครับผม
ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สบายดีครับสบายดี
สบายดี
สบายดี
ครับ
เดี๋ยวเราจะตามพวกเขาเข้าไปนะครับ มาตรวจสายตาของผมกัน ทุกคนคิดว่าสายตาผมดีหรือเปล่าก็ลองเม้นลงข้างล่างดูนะ มาดูกัน
ปุ๊บไปแล้วก็ทำแบบปุ๊บ
ห้องน้ำห้องนี้ เซอร์ไพรส์โอ้โห
เข้ามาได้เลย
ดวงตาผมจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ นี่เป็นหน้าไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ
หน้าคุ้นมากเลย ไม่ได้เจอกันประมาณห้าวิ
ครับผม
อันนี้เครื่องตรวจโครงสร้างลูกตาครับเราสามารถที่จะตรวจโครงสร้างลูกตาได้ทุกส่วนเลยนะครับผมโดยปกติแล้วโครงสร้างลูกตาเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้านหน้ากับด้านหลังนะครับในส่วนเครื่องตัวนี้เขาเรียกว่ากล้องสลิตแลมป์นะครับสามารถที่จะตรวจกระจกตาเลนตานะครับน้ำวุ้นตาจอประสาทตาจุดรับภาพรวมทั้งตัวของก้อนประสาทตาเราสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดเลย
ทางนี้
นะฮะว่าสายตาจะดีเหมือนข้อเขาหรือเปล่านะครับ
เฮ้ย เฮ้ยสายตาต้องดีอยู่แล้ว ผมงัดข้อเก่ง
ไอ้
โอ้โห ผมอะเหลี่ยมเยอะ
อ่ะ
เหลี่ยมเยอะกรรมการเนี้ย โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเริ่มตรวจได้เลยครับคุณหมอ
มาดูกันมาดูกัน
ได้ครับ
มาดูกัน
ได้ได้ได้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค้างไว้ตรงนี้เลยนะครับผม
การลงโทษของสมัยก่อน
อันนี้จะเป็นตัดต่อเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ ที่จริงต้องตรวจเครื่องนั้นก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยว
อันนี้ผมต้องมองมองตรงไหนครับ
เดี๋ยว อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมองตรงเลยครับ จับปีก
จับปีก
แมลงวันครับ มันอยู่ตรงไหนปีกแมลงวันอยู่ตรงไหน
ปีกแมลงวัน
นี่ตรงนี้ จับมันมันอยู่ตรงไหนจับ
อืม
มันติดอย่างนั้นเลย มันฟูไหม
มัน
เอาดีๆดูดีๆนี่แย่แล้วแบบ
มัน
มา มันอยู่ตรง
อ๋อจบตรงที่ปีกที่ลอยขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ตรงไหนโอเคดีครับ
ประมาณนี้
ดีเยี่ยม
อ่า
เยี่ยม มันเป็น เห็นไหม ถ้าดูดีๆ มันจะลอยขึ้นมาไหม
ใช่ลอยลอยมันเราปรับมาสูงประมาณนี้เลยครับ
อ่า จับตรงที่มันลอย ความสูงประมาณนั้นนะ โอเค เยี่ยม
ใช่
เฮ้ย
ยังดีอยู่ครับผม
อ๋อ
อ่า หลังจากที่เราตรวจนะครับผม ถือว่าสุขภาพตาดีครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม
อืม
การมองเห็นอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ การมองเห็นสีปกติดีนะครับ ภาพสามมิติเยี่ยมเลยนะครับ โครงสร้างลูกตาตั้งแต่ด้านหน้ากระจกตาเลนตา น้ำวุ้นตา จอประสาทตา จุดรับภาพ และก้อนประสาทตา perfect ครับ
อืม
ยังไม่มีลักษณะการติดเชื้อ การอักเสบ หรือว่าการเสื่อม
อ่า ค่อยยังชั่ว
ดีครับ
โอเคอ่ามีมีลิงก์ไหมครับผม
อ่าครับผมเดี๋ยวจะแปะให้ข้างล่างครับ ก็คือสามารถที่จะจองหรือว่าเข้ามาดูในเว็บไซต์ของ ดร จอนนี่ คลินิก ได้นะครับผมหรือจะเป็นเพจ
อืมดรจอห์นนี่
ดร จอนนี่ ติดต่อทางเพจได้ WhatsApp ได้นะครับผม
อืม
โปรโมชั่นอะไรไหมครับ
อ่า ถ้าใครตามคลิปนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะลดให้ทุกอย่างทุกหัตถการเลยนะครับผมในเรื่องของตาแล้วก็
โอ้โห
anti aging ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ครับผม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน แต่อย่าลืมนะ คุณต้องบอกว่าคุณมาจากคลิปจอร์จนิโคลัสแชมป์โลกเท่านั้น
ครับผม
โอเคฮะ
คุณถึงจะได้ส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
อ๋อ
ใครอยากมาตรวจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เดี๋ยวช้า อย่าช้านะ เออ เดี๋ยวไม่ทันนะ ก็อยากจะขอบคุณดรจอห์นนี่มากๆนะครับ ที่ตรวจสายตาให้ผม
ยินดีมากครับผม สวัสดีครับที่ให้เกียรติมาอ่าคลินิกหมอที่ประเทศลาว
มา ครับ ใครสนใจที่อยากจะมาลองตรวจสายตาดูนะครับ แบบละเอียดและดีแบบ professional
ครับผม
อย่างดรจอห์นนี่สามารถมาได้ที่สปปลาวเวียงจันทร์ได้เลยนะครับ ดรจอห์นนี่คลินิก
ครับผม
มาได้เลยนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับลาเป็นภาษาลาวได้ไหม
ครับ
สบายดี
สบายดี
สบาย
สบาย
ครับ
ดี
ดี
สบายดีครับ
ครับ